สวัสดีค่ะพบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปปลูกผักนะคะ เป็นแปลงผักที่เพิ่งทำเสร็จใหม่นะคะ แปลงผักที่ทำด้วยอิฐบล็อก อยู่ตรงบริเวณทางด้านฝั่งกระท่อมทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการปลูกผักกันค่ะ ตอนนี้แปลงผักของเรานะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เราจะทำในอนาคตนะคะ มีแปลนว่าตรงร่องเนาะเดี๋ยวพาไปดูร่องก่อน ร่องบริเวณตรงนี้นะคะ เราจะทำนาข้าวอินทรีย์กันนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมแปลง โดยปีหน้านะคะ เราจะใช้การดำนาในร่องนี้แหละ ที่เราขุดสลับกับแปลงผักนะคะ เมื่อวานนะคะเพิ่งให้แฟนนะคะ ช่วยทำแล้วก็เอาดินนะคะ มาผสมในร่องเสร็จเรียบร้อย วันนี้เราก็จะมาลงผักนะคะ ผักที่อ้ำเพาะไว้นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้เนี่ยโตจนยืดแล้วนะคะ ยังไม่ได้มาปลูก เดี๋ยววันนี้เราก็จะเริ่มมาปลูกผักกันค่ะ โอ้สีดำสวยมากเลย ตอนนี้เราก็นำปุ๋ยหมักนะคะ แบบไม่พลิกกลับกองที่ปีที่แล้วนะคะ อ้ำเคยทำไว้ในวงตะข่ายนะคะ ถ้าใคร ได้เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่า วิธีการทำปุ๋ยในวงตะข่ายก็ไม่ยากนะคะ สีปุ๋ยแบบสวยมากเลย ตอนนี้เราก็จะทำการผสมปุ๋ยนะคะ กับดินที่เรานำมาใส่ในแปลงให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ เนื้อปุ๋ยแบบเป็นสีดำร่วนนะคะ สวยมากเลย แล้วในปุ๋ยก็จะมีไส้เดือนนะคะ เยอะไปหมดเลย เพราะว่า เรากองพวกเศษหญ้าเศษใบไม้ไว้นะคะ แล้วก็สลับด้วยมูลสัตว์เนาะ พวกไส้เดือนพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาช่วยย่อยนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกผักนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำในแปลงผักให้ชุ่มนะคะ เพื่อที่เวลาปลูกผักแล้วผักจะได้ไม่เหี่ยวค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อ้ำก็จะทำการขุดหลุมนะคะสำหรับรอกล้าผักที่จะนำมาปลูกแปลงนี้นะคะ มีความกว้าง2อิฐบล็อกนะคะ อัพก็จะปลูก3ต้น ระยะห่างที่ห่างกันในแต่ละต้นนะคะ ก็จะประมาณ20เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็ขุดหลุมปลูกนะคะ เพื่อที่จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมักนะคะ วันนี้ก็น่าจะปลูกสักครึ่งเนาะครึ่งแปลงก่อน แล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักแม่โจ้นะคะ มาหยอดในแต่ละหลุม ประมาณหลุมละประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอากล้าผักนะคะ ไปลงเนี่ยทิ้งไว้นานจนต้นเขาเบียดกันนะคะ เริ่มจะมีโรคแล้ว ใบเริ่มจะแบบด่างๆแล้ว
ดึงนี่เลยเหรอ
ดึงได้เลย รดน้ำแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราได้กล้าผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นโตมากเลย เดี๋ยวจะเอาไปลงแปลงกันค่ะ ได้ต้นกล้าเสร็จมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาวางในแต่ละหลุมเลย เดี๋ยวจะไปเริ่มปลูกกันเลยค่ะ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ทั่วแปลง และในช่วงนี้นะคะ 1-2 วันแรกที่เพิ่งลงแปลง อาจจะมีสแลนนะคะ ช่วยในการพรางแสงในช่วงบ่ายๆ เพราะว่าแดดร้อนนะคะ จะทำให้กล้าผักที่เพิ่งลงใหม่เหี่ยวเฉาได้ค่ะ นี่ก็คือลักษณะกล้าผักที่ลงแปลงได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ กล้าผักของเราก็โตมาก อ้ำก็จะใช้สแลนนะคะ ในการช่วยพรางแสงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดมาจากทางทิศใต้สแลนก็จะกางไปในส่วนของทางทิศใต้นะคะ ตอนนี้กล้าผักของเรานะคะ มีอายุได้1อาทิตย์แล้วนะคะ กล้าผักครึ่งนึงนะคะ อ้ำก็ลงก่อนก็จะมีความโตกว่านะคะ ส่วนในทางด้านนู้นนะคะเพิ่งลงต้นเขาก็จะยังเล็กๆนะคะ ต้นนี้นี่ก็คือโดนหนอนจัดการนะคะ ต้องมาตรวจแปลงทุกวันนะคะ ช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะมีหนอนเริ่มลงแปลงนะคะ เป็นหนอนตัวใหญ่ๆสีดำ หนอนตัวนี้เขาจะฉลาดมากนะคะ เวลาที่เขากินเสร็จนะคะ กินอิ่มเขาก็จะไม่อยู่บริเวณใต้โคนต้นหรือใต้ใบนะคะ เขาก็จะมาหลบอยู่ตามร่องด้านข้างๆนี่นะคะ อ้ำก็จะใช้ไม้ในการเขี่ยดูนะคะ วันก่อนเขี่ยแล้วก็เจอหนอนตัวใหญ่มากนะคะ เป็นหนอนสีดำ ก็ชอบมากินผักปลอดสารนะคะ เวลาเราปลูกแบบอินทรีย์เนี่ย เราก็ต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่าแมลงหรือหนอนก็จะมีมาตามธรรมชาติเนาะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้การจัดการนะคะ การกำจัดหนอนกับแมลงแบบวิธีธรรมชาติเหมือนกัน ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวอ้ำก็จะเริ่มมาใส่ปุ๋ยอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า ครบรอบ1อาทิตย์นะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตอนที่เราใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตอีกทีค่ะ สวัสดีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ